กำเนิดซานต้ามีตำนานได้กล่าวไว้ว่าซานตาคลอสก็คือเซนต์นิโคลัสผู้เป็นสังฆราชแห่งเมืองเมรามีชีวิตอยู่ในราวศตวรรษที่ 4 เป็นคนใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนยากไร้เสมอๆวันหนึ่งนักบุญนิโคลัสเกิดสงสารครอบครัวเด็กหญิงคนหนึ่งที่แสนยากจนและด้วยความมีน้ำใจเขาได้แอบปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านของครอบครัวเด็กหญิงคนนี้และหย่อนถุงเงินลงไปทางปล่องไฟแต่บังเอิญถุงเงินได้ตกไปในถุงเท้าที่เด็กหญิงแขวนไว้ข้างเตาผิงพอดีทางครอบครัวน้อง จึงแปลกใจว่าใครกันหนอได้มาช่วยเหลือพวกเขาและได้ทราบต่อมาในภายหลังว่าคือนักบุญนิโคลัสล่ะ สนั่นเอง เซนนิโคลัสได้เผยแผ่ศาสนาและอุทิศชีวิต ให้กับศาสนาคริสต์จนมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วก่อนที่จะมรณภาพในวันที่ 6 ธันวาคมราวค.ศ. 340 โดยผู้คนได้สร้างโบสถ์เพื่อเก็บกระดูกท่านไว้ที่เมืองไมราที่นี่ได้เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์มีน้ำมนต์ไหลออกมาจากกระดูกของท่านต่อมาชาวเมืองบารีเมืองเล็กๆในอิตาลีต้องการหาสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กับเมืองตัวเองจึงได้จ้างนักโจรกรรมไปขโมยกระดูกของเซนนิโคลัสมายังเมืองบารีเมื่อการโจรกรรมสำเร็จชาวบารีได้สร้างโบสถ์บรรจุกระดูกของท่านเหตุการณ์มหัศจรรย์ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ไหลออกมาจากกระดูกเช่นเดียวกันเมื่อนักบุญที่มาเคารพกระดูกท่านได้นำน้ำมนต์นี้มาใช้รักษาโรคก็รักษาได้ผลชะงักจากนั้นที่แห่งนี้ก็กลายเป็นสิ่งดึงดูดคนได้อย่างล้นหลามกระทั่งในคริสตศตวรรษที่ 12 ชาวเมืองฝรั่งเศสได้กำหนดวันที่ 6 ซึ่งเป็นวันมรณภาพของเซนนิโคลัสให้เป็น วันเซนนิโคลัสและได้นำถุงเท้าที่ใส่อาหารขนมไปแขวนไว้หน้าบ้านของคนยากไร้ตามแบบอย่างท่านก่อนที่ประเพณีนี้จะแพร่อย่างรวดเร็วไปทั่วยุโรป และแพร่หลายไปในสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะได้มีการผนวกวันเฉลิมฉลองเซน นิโคลัสเข้ากับวันคริสต์มาสต่อมาจิตรกรนามโทมัสนาสได้เขียนภาพซานตาคลอสขึ้นมาเป็นชายแก่ร่างอ้วนใส่เสื้อผ้าและหมวกสีแดงอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือมีเลื่อนเป็นยานพาหนะที่มีกวางเรนเดียร์ลากโดยจะปรากฏตัวในวันคริสต์มาสลงมาทางปล่องไฟของบ้านเพื่อเอาของขวัญมาให้เด็กๆที่แขวนถุงเท้าไว้นั่นเองแค่นึกถึงซานตาคลอสแค่นี้ก็ทำให้รู้สึกถึงความใจดีอบอุ่นมีเมตตาทำให้รู้สึกสุขใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะความดีงามจากการ ให้อย่างมากมาย โดยไม่เคยหวังผลตอบแทนของนักบุญนิโคลัสนั้นแม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ยัง งดตราตรึงอยู่ในใจคนจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่จางหายไปไหนเลย